เห็นในรูปนึกว่าญี่ปุ่น แต่จริงๆ นี่คือเมืองในประเทศบราซิล ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่คือเมืองอัสไซ เมืองเล็กๆที่ตั้งอยู่ในรัฐปารานา ทางตอนใต้ของประเทศบราซิล เมืองอัสไซถูกก่อตั้งขึ้นในปี 1932 โดยผู้อพยพชาวญี่ปุ่นที่เข้ามาเป็นแรงงานในประเทศบราซิล อย่างล้นหลามในช่วงนั้น จึงเกิดเป็นชุมชนชาวญี่ปุ่นพ้นทะเลขึ้นมา พอเวลาผ่านมาเรื่อยๆ แม้คนญี่ปุ่นกลุ่มแรก จะมีทั้งจากโลกนี้ไปแล้ว หรือกลับภูมิลำเนา แต่ปัจจุบันอัสไซก็เป็นเมืองที่มีประชากรเชื้อสายบราซิลครึ่งเอเชียมากที่สุดในประเทศ โดยสูงถึง 11.5%เลยละ ในปี 2018 ทางเมืองจึงตัดสินใจ สร้างแลนด์มาร์คที่เป็นปราสาทแบบญี่ปุ่นขึ้นมากลางเมือง โดยดีไซน์ของปราสาทเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากปราสาทฮิเมจิหนึ่งในแลนด์มาร์คดังของญี่ปุ่น และล่าสุดเมืองอัสไซเนี่ยก็กลายเป็นไวรัลขึ้นมาบนโซเชียล หลังจากที่ช่างกล้องชาวบราซิล ได้ไปถ่ายบรรยากาศในเมือง ช่วงที่มีดอกอีเป ดอกไม้ประจำชาติบราซิลกำลังบานในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาทำให้กลิ่นอายในเมืองเนี่ยสวยงามเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลย